ไปต่อไปราศีพิจิกค่ะอาจารย์เป็นไงบ้างคะ
ครับ ราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าราศีแมงป่อง
ค่ะ
สัญลักษณ์คือแมงป่อง
ค่ะกัดเจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บจริงเหรอ
<laughs> ไม่เคยโดนเอ้ยเอ้ยตอนเด็กๆหนูเคยโดนแมงป่องตัวเล็กๆกัดอาจารย์
พิษแมงป่องมันพิษแค่นี้เองนะ
มันก็เจ็บอ่ะ
เอามันเจ็บใช่ไหม
ค่ะโดนมดกัดยังเจ็บเลยอาจารย์แล้วนี่แมลงป่องใหญ่กว่ามดอีกนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเอาคนเกิดลัคนาราศีพิจิกเพราะกัดแล้วเจ็บถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
<laughs> เกี่ยวกันไหมคะ
เอาเกี่ยวสิ
จริงเหรอ
เอาจริงดิก็
อ๋อ
กัดเจ็บเราจะไปเอาทำไมอ่ะ
ใช่
เราก็หาคนที่กัดไม่เจ็บสิเออใช่ไหม
<laughs> บางคนก็ซาดิสนะอาจารย์อ่าใช่ต้องเจ็บนิดๆเจ็บนิด
เอาเลย อ๋อแสดงว่าคุณนี่ชอบอย่างนี้นะโอเคไม่ว่ากันนะ ทีนี้คนเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ย
ๆ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ไอในรอบเดือนกันยายนนี่ก็เป็นรอบเดือนที่ว่าสำคัญเดือนไอสำคัญพอสมควร นะเขาเรียกว่า
อืม
ไปอยู่ในสามแยก ที่จะต้องการดำเนินชีวิตที่ต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างหลายๆเรื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ดาวไอลัคนาราศีแมงป่องเนี่ย เป็นน้ำอะไรเป็นธาตุน้ำน้ำชั้นสอง
ค่ะ
พวกหนองคลองบึง นี่พวกหนองคลองบึงหรือน้ำอะไรหรือน้ำอสุจิก็ได้ราศีเพศนี่นะครับอันนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ เป็นราศีที่อะไรที่ว่าฆ่าไม่มีวันตาย
อืม
คือเวลาจนตอกทีไรมักขึ้นมาทุกครั้ง
ค่ะ
เวลาคุณไปเห็นเทศบาลเนี่ยเขาฉีดท่อตามท่อรัฐบาลตลาดตามตลาดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เกล็ดสักพักเดียวจะมีแมลงขึ้นมา
ค่ะแมลงป่องนี่จะขึ้นมาก่อน
ก็สัตว์แมลงทั้งหมดสัตว์แมลงเขาเรียกสัตว์แมลง
อ่า อ่าอาจารย์
สัตว์ที่อยู่ในท่อใช่ไหม
ค่ะ
เวลามันโดนฉีดปุ๊บก็จนตอกอ่ะ
อ่า
จนตอกมันทำไง
ก็ขึ้นมาเหนือน้ำ
ก็ขึ้นมา
แมลงป่องตะขาบ
เขาเรียกสัตว์ฆ่าไม่มีวันตาย
ค่ะ
จนตอกทีไรมักขึ้นมาทุกครั้ง
อื
เป็นราศีเขาเรียกว่าทะลุกลางป้อง
ม ค่ะ
คาดการไม่ได้แต่ว่ามี sixth sense ดีอะไรดีลางสังหรณ์ดีอะไรดี
อืม
มีเสน่ห์กับเรื่องเพศตรงข้าม
ค่ะ
ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิด ดาวอังคาร
อ่า
เป็นไงวันที่16สิงหาโคจรเข้าราศีเมษอยู่ในภพอริอยู่ในบ้านที่สอง
ค่ะ
คือราศีเมษกับราศี พิจิกเนี่ยเป็นราศีอะไรเป็นราศีพี่น้องกัน
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าใช้ดาวราศีเกิดเนี่ยตัวเดียวกันคือดาวอังคาร
อ๋อ
อันนี้คือภพเกิด อันนี้คือภพมรณะ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนั่นเองนี่นะครับ
อืม
ภพมรณะดวงเมืองกับดวงโลก เห็นไหมอันนี้เกิดอันนี้ตาย
ค่ะ
แล้วก็ ไอ้เขาเรียกว่าเขาเลยเรียกว่าราศีอะไรราศีการเกิดการตายการเป็นนั่นเอ
อืม
ง ตัวเองเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่16สิงหาคม
ค่ะ
เวลาไปอยู่คุณดูเนี่ยไปอยู่อะไรเนี่ยฮะเห็นพิษแดงๆไหมเนี่ย
อ่าฮะ
ไปลุยพิษนาคอยู่
ค่ะอาจารย์
พิษ นาคก็คือพิษธาตุน้ำเนี่ยน้ำพิษนาคน้ำเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ในเขตธนิโทที่หนึ่ง อยากได้อะไรต้องเอ่ยปากขอร้องขอความช่วยเหลือเขาถึงได้
อืม
ไปอยู่ในภพอริอริไปถึงอะไรอริไปถึงอุปสรรคปัญหาการขวางกั้น ไม่ราบเรียบไม่ราบลื่น
ค่ะ
อริไปถึงอะไรหนี้สินสุขภาพนี่อริ แล้วก็ ทำให้ชะตาเนี่ยมีปัญหาตามเหล่านี้ตามไปด้วยเรื่องเกี่ยวหนี้สินเรื่องเกี่ยวสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับ อะไรเรื่องเกี่ยวกับการขวางกั้น
อืม
ทำอะไรก็
อุปสรรค
มีอุปสรรคมีการขวางกั้นตลอด
ค่ะอาจารย์
ใครขวางกั้น ตัวเองไม่ใช่ใคร
อื
นะ
ม
ตัวเองเนี่ยขวางกั้นเองอะไรเอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นราศีอะไรด้วย เป็นราศีทางกาลโยคเป็นราศีโลกาวินาศด้วยนี่ เวลาไปอยู่ที่ไหนก็ใส่ความวินาศไปทุกที่ที่อยู่แต่ว่าลักษณะอย่างนี้มีข้อดีมันคืออะไรไปใส่ความเป็นอะไรไปใส่ความวินาศที่ภพอริในภพของศัตรูเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องอะไรดีเรื่องเกี่ยวกับจรยุทธ์ดี นะครับเรื่องเกี่ยวกับจรยุทธ์เรื่องเกี่ยวกับการปราบศัตรู
อืม
นี่ การอะไรเขาเรียกว่าการ จับโจรอย่างนี้ดีนะครับปราบโจรการปราบอะไรพวกนี้ดี
เป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์ฮะ
นี่ครับดี นะฮะ แต่นั่นคือส่วนดีเพราะอะไรใส่ความอะไรความโลกาไปที่อะไรไปที่ภพอริก็คือใส่ความสิ่งไม่ดีไปให้กับศัตรูไปทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
นี่นะครับ
อ๋อคือจะดีในเรื่องที่ว่าพูดง่ายๆคือว่าชนะศัตรูถ้า
ชนะโต
มีศัตรูก็จะชนะ
เขาเรียกว่านักจรยุทธ์
อ๋อนักจรยุทธ์อืม
กลยุทธ์จรยุทธ์ใช้กลยุทธ์ก็ได้นักกลยุทธ์
อ่าฮะ
ตัวเองไปลุยพิษ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นไงร้อนง่ายของขึ้นง่ายเวลาโดนอะไรหน่อยครับฟุบฟับฟุบฟับ
ปี๊ด
ปีดปาดปีดปาดอย่างเร็วด้วย
อืม ค่ะอาจารย์
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวอะไร ปีดเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเรื่องเกี่ยวกับรถเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ช่างเรื่องเกี่ยวอะไรต่างๆต้องชีวิตต้องไปเกี่ยวข้องกับช่างต้องเกี่ยวกับรถในสักอย่างหนึ่ง
ขับรถฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายอ่า
ทำนองนี้ปาดหน้าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
ค่ะ
ไอ้ ตั้งแต่วันที่16สิงหาเนี่ยเลินลุยพิษตรงนี้ไปลาไปจนถึงวันที่อะไร10กันยายนเนี่ย
ค่ะ
เข้าลูกที่2ตรงนี้เข้าลูกระหว่างศุกร์ตรงนี้ ระหว่างศุกร์ก็ยังหยุดแค่ตรงนี้ระหว่างศุกร์แต่โดนพิษอยู่
ค่ะ
แล้วก็เดินถอยหลังกลับมาอย่างนี้ ถอยหลังไงตั้งแต่วันที่10กันยายนจนถึงวันที่4ตุลาคมเนี่ยแล้วก็4ตุลาคมก็เข้าบ้านราศีมีนอย่างนี้ลักษณะการเดินของคนเกิด
อ่าฮะ ถอยหลัง
ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ดาวโครงสร้างในการเดินประจำเดือนกันยายน นี่
อืม
แล้วก็ เห็นไหมพิษรากพิษอะไรพิษสภาพแวดล้อมใกล้ตัวสภาพแวดล้อมที่ทำงาน
อ่า
สภาพไอ ชีวิตที่ใช้ประจำวันอะไรทำนองนั้น
ค่ะ
นี่นะฮะโดนพิษอย่างนี้อยู่ เพราะฉะนั้นนี่ตัวเองยังทำอะไรบ้างได้ไหม ในเดือนกันยายน
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งอาจารย์โดนพิษขนาดเนี้ยค่ะ
คือตัวอันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือตัวเอง
อ๋อตัวเอง
ก็ผมบอกกับคุณแล้วไงว่าคุณต้อง
ค่ะ
แยกเรื่องพูดหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
แต่ตัวเองเนี่ยดีไหม ตัวเองไม่ดี
อืม
นะครับตัวเองไม่ดี
ค่ะ
นะตัวเองไม่ดีแล้วก็ไปอยู่กับมฤตยูด้วย
อืม
มฤตยูนี่ก็ อาชีพของมฤตยูคืออะไรคือพลิกชีวิต
พลิกชีวิต
พลิกชีวิต พลิกไปทางดีก็ได้ทางร้ายก็ได้นะแล้วแต่อารมณ์
อืม โอเค
นะ แล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่เหตุการณ์ดีกว่านะแล้วแต่เหตุการณ์
ค่ะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินเป็นการเกษตร ตั้งแต่วันที่30มิถุนายนมานี่ตั้งแต่1กรกฎาคมพูดง่ายๆมาจนมาเนี่ยจนถึงวันนี้ จนถึงวันที่เท่าไหร่10จนถึงวันที่15กันยายนเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีรายได้ตลอด
อืมเงิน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 เข้า
ยังมีเงินมีได้แต่มีรายได้ตลอดแต่เงินมาได้มาเป็นไงเป็นเล็งราหูตัวนี้พบเรานะเงินมาเก็บอยู่ไหม
อ่า ไม่อยู่
เก็บเงินมาก็ร่วงหมดไหลหมด
อื ม
เวลาวันที่15กันยายนดาวการเงินพฤหัสที่พักตรงนี้ ไม่พักแล้วเดินปกติแล้ว
ค่ะอาจารย์
เวลาเดินปกติเลยทำให้เจ้าตาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเป็นไงดีไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นถูกต้องนะดีขึ้น
ค่ะ เพราะไม่พักแล้ว
ไม่พักแล้ว
เดินปกติ
ครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วโดยเฉพาะวันที่23ยิ่งดีขึ้นใหญ่ไหมพระราหูนี่ไม่เล็งแล้ว
ค่ะ พระราหูย้ายไปที่ราศีพฤษภไม่ได้เล็งราศีพิจิกแล้ว
ไม่ได้เล็งพระรหัสดาวการเงินแล้ว
ไม่ ค่ะ
ก็เลยทำให้ดาวการเงินตัวเนี้ย
อ๋อ
ออกอาวุธได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ออกอาวุธได้ถนัดขึ้น นะ แล้วก็ไปอยู่โคจรที่เขตมหัทโนด้วย
ค่ะ
ก็ยิ่งค้าขายร่ำรวยไวในทำนองนั้นนี่ค้าขายร่ำรวยไว
อื ม ค่ะ
เพราะดาวการเงินเนี่ย ของเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดีไหม
ก็หลังวันที่23ไปแล้วจะดีขึ้น
ก็จริงๆมันดีอยู่แล้วมันมั่นคงอยู่แล้วแต่ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
15ไปแล้วยิ่งดีใหญ่ 23แล้วยิ่งดีใหญ่เป็นตอนๆเป็นช่วงๆอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องการเงินก็ไม่ต้องไปห่วง
ค่ะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ ดาวคู่ครองคนรักหุ้นส่วนผู้ร่วมคู่กรณีคู่พันธสัญญาวันที่31สิงหา
ค่ะ
ยกเข้า พบสุพระ เป็นไงก็ได้คู่ครองได้หุ้นส่วนได้คนรักได้อบอุ้มปกป้องดูแลรักษา
อื
นะแต่การดูแลรักษาเป็นไงเป็นไปเป็นแบบไหนเล็งพระเสาร์
มค่ะอาจารย์
ไปในแบบอะไร
อึดอัด
ไปแบบอึดอัดแล้วก็เขาเรียกว่าเวรกรรม
อืม
คู่6กับ7แล้วคู่เวรกรรม นะทำไปงั้นนะ เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
คุณเข้าใจคำว่าทำไปอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
แสดงว่าคุณมีประสบการณ์ใช่ไหม
อ่าฮะใช่ใช่
ไอผมก็ไม่เคยมีแฟนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยอะไรด้วยนะ
<laughs> ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละทำตามหน้าที่อาจจะจบ
จะทำไปงั้น
ใช่
นี่
ค่ะ
ขมขื่นผู้อื่นมาอมอะไรทำนองนั้น
อืม
เวลา เรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ย นะ เวลา เรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ย เวลาวันที่เท่าไหร่ เวลาวันที่ตั้งแต่วันที่17 18
ค่ะ17 18 19
19 17 18 19เนี่ยไปตัดไอ้เรื่องคู่ไปตัดระหว่างพฤหัสตรงเนี้ย
ค่ะ
ข้อดีคือ คู่โชคคู่สงเคราะห์จะมีคนมาสงเคราะห์
อืม
แฟนจะมาสงเคราะห์เราจะมีผู้ใหญ่มาสงเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะสนับสนุนทางการเงินอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ อืม
คู่โชคคู่สงเคราะห์แต่ว่าไปรายการนั้นต้องไปสงเคราะห์กันที่ไหนรู้ไหม
ค่ะ ที่ไหนคะ
ไปไหว้พระกันแล้วก็สงเคราะห์
อ๋อไปไหว้พระทำบุญ
ไปอยู่ใน ไปทำบุญทำอะไรทำทานเนี่ยเขาเขตสมโนเนี่ยไปทำวัดกันละกัน
อ๋อ
ถ้าเกิดคุณยังไปได้ก็ได้ตรงนั้นทำบุญก็เวลาอธิษฐานก็อธิษฐานให้เขาได้ยินสิ เกิดชาติใดชาติเกิดชาติไหนไม่ว่าชาติใดก็ขอให้ได้พบได้เจอคนอะไรอย่างนี้ก็ให้เขาได้ยินด้วยว่าอธิษฐาน
อืม
นะคุณก็จะได้
จะได้เขาใช่ไหม
รับการสงเคราะห์อะไรทำนองนั้นนี่
อ๋อค่ะอาจารย์
แต่ถ้าเลยจากวันที่19มาแล้วเป็นไงคุณดูสิความรักคุณเป็นไงเนี่ยโดนเนี่ย
ไม่ดี
ไปอยู่ในเขตสัมปโนแล้วโดนพิษสุนัข
โดนพิษ อ่า ค่ะ
สุนัขนี่เวลาเจอคนทำไง
เห่ากัด
ได้ลองเห่าให้ดูสิ
ไม่อาจารย์หนูว่ามีลูกน้องเยอะเห่าเป็นลูกน้องมา
อ้าวทำไมคุณ ไม่แสดงออกอะคุณไม่นี่คุณต้องมาเวลาเห่าเนี่ยคุณ
ไม่อาจารย์ต้องถามหนูด้วยว่าเห่าเนี่ยหมาพันธุ์ไหนอาจจะพันธุ์เล็กหรือว่าพันธุ์ใหญ่
เนี่ย ไม่คุณเห่าแบบพันไหนก็แล้วแต่คุณอะคุณลองเห่าให้ดูว่าเวลาผมพูดคำว่าโดนพิษสุนัขคุณก็ต้องยังไงรู้ไหม
เออ
ห้อง
ห้องห้องอ่าห้องห้อง
เนี่ยเห็นไหมคุณต้องอย่างนี้เลย อันนี้อย่างนี้คุณถึงจะผ่านนะ
แล้ว คือบอกให้ทำอะไรต้องทำเลย
เพราะอ้าวคุณต้องทำเอฟเฟกต์ไง
ห้องห้องอ่าฮะ
คือหน้าที่คุณเนี่ยคุณต้องทำรายการให้คึกคืนสนุกสนานอะไรได้ไหมเพราะว่าฟังผมก็เครียดอยู่แล้วเข้าใจไหม
อาจารย์ ไม่เครียดแล้วมดฟังอาจารย์มดไม่เห็นเครียดเลยมดก็ขำอยู่เนี่ย
เหรอ เนี่ยโดนพิษสุนัขเป็นไง
ก็ห้องห้องอาจารย์
คู่ก็ คู่เป็นไงคอยเห่าคอยหอดไหม
อ่าก็คอยหันมากัดเหน็บแนมกัดตาขวางใส่อ่ะอ่า
คอยเหน็บแนมไหม คู่ก็คอยเหน็บแนมคอยกัดคอยเห่าคอยหอน
อ่า อืม
คอยจิก
อ่า
คอยจิกคอยในทำนองนี้
ค่ะ
เลยทำให้เจ้าตาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยมีอารมณ์เป็นไง
หงุดหงิด
อารมณ์ที่ท้อแท้เบื่อหน่าย
อื
นี่อารมณ์ที่ท้อแท้เบื่อหน่ายนะครับอันนี้
ม ค่ะ
เวลาวันที่27
ค่ะ ธงชัยอาจารย์
ดาวคู่ครองดาวคนรักเข้าราศีสิงห์เนี่ยไปอยู่ในภพกรรมะ
ค่ะ
เรือนที่ 10ไปอยู่ในเขตอะไรเทริโทที่10เนี่ย
ค่ะ
ระหว่างอังคารด้วยระหว่างคู่มิตรด้วย เป็นไงระหว่างตัวเองด้วย
อืม
ตั้งแต่วันที่27ไปเนี่ยเป็นไงไปอยู่ในบ้านธงชัยด้วย เขตเทริโทที่10เนี่ย ต้องระมัดระวังคำคนคด
อืม
จะต้องเลี้ยงลูกคนอื่นเขา
อ๋อถ้ามีแฟนก็อาจจะได้แฟนมีลูกติด
ก็ตอนจีบกันนะแต่ยังไม่ได้กันก็บอกว่าอยู่คนเดียว
อ่า
เวลาสุดท้ายแล้วก็มีลูกเลี้ยงสื่ออีก2 คนเนี่ยต้องเลี้ยงลูกคนอื่นเขา
อ่า
กษัตริย์ไม่มีลูกไปปรึกษาพระฤาษีพระฤาษีบอกให้เปล่าลูกในป่าไปโดนเสือกัดตาย ต้องโดนคำคนคดต้องเลี้ยงลูกคนอื่นเขานี่ทิศโทที่10นี่เรื่องเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อ
นี่ นะครับอันนี้เรื่องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะต้องเลี้ยงลูกเขาแล้วลูกเขาอยู่ที่ไหนด้วยไกลด้วยอยู่ต่างประเทศด้วย
อื
<laughs> นะนี่หรือมีลูกได้อะไรได้หรือว่าอะไรหรือการมีลูกอาจจะต้องทำแท้งได้อะไรก็ได้
ม อ๋อ
นี่ได้หมดนะฮะนี่
ค่ะอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นเรื่องคู่นี่เป็นไงเรื่องคู่นี่ก็ดีช่วงแรกไหมดีช่วงตั้งแต่วันที่3ที่3ถึงวันที่17เนี่ยดีมาก
ดีช่วงใช่ อ่า 3 ถึง 17ดีมากเรื่องคู่
17 19ก็ได้คู่โชคคู่สงเคราะห์แต่ว่าอยู่ในวัดนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องคู่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
การเงินคู่ครองคนไอ้คนรักไปแล้วแล้วก็เหลือเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ค่ะ
การงานเป็นเกษตรมั่นคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวร
อืม
แล้วก็มีศักยภาพ
การงานมั่นคง
นะมีศักยภาพและตอนช่วงนี้อยู่ตรงนี้ลุยพิษอยู่
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวอะไรภัยที่ว่าเหนือตนเอง
อืม
การแสดงความล้ำหน้าอะไรสักอย่างต้องระมัดระวังเพราะเป็นภัยที่เหนือกับตัวเอง คือเดินเบื้องบนเนี่ยพลิกครุฑขึ้นไปถึงสูงไง
ค่ะก็คือเหนือกว่าเรา
เดี๋ยวกับเราคือเราไม่สามารถควบคุมได้
ค่ะ
เหนือเราปลดเงินปลดขั้นเราได้อะไรเราได้ไหม
ค่ะ อ่าได้
แล้วก็ แต่ว่าถ้าใครมีการแต่งตั้งก็มีโอกาสได้ตำแหน่งตรงนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ทีเนี้ย ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการงานตัวเนี้ยมันมีทั้งงานเก่างานใหม่งานมรดกเนี่ยเห็นไหมมันมีมะเร็งพระเกศงานเก่างานใหม่
ค่ะ งาน งานมาเยอะมากเลยนะคะเนี่ยพิจิกเนี่ยงานมาเยอะ
งาน ก็ยังมีความมั่นคงอยู่เลยอยู่
ค่ะ
บางคนได้ตำแหน่งได้ยศศักดิ์ได้ชื่อเสียงกิตติยศได้ตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการงานตัวนี้
ค่ะ
เวลาวันที่16 กันยายน นะก่อนถึงวันที่16กันยาต้องถึงวันที่เท่าไหร่ก่อน13 14 15ก่อน
13 14 15
14 15เนี่ย ไปตัดระหว่างพระรหัสตัวนี้เป็นไง ไปตัดระหว่างพระตัวนี้ก็คืออยู่ในเขตโจโลต้องปล้นต้องฉกฉวยต้องช่วงชิง
อืม
ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมต้องใช้ชั้นเชิงถึงจะได้เอา
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยว14 15นะ
ใช้ไหวพริบ
การวางแผนเรื่องอะไรกันนะเวลาวันที่16ปุ๊บหล่นเข้านี่ไปอยู่ในภพลาภะงานเป็นลาภะเรื่องงานเนี่ยให้ลาภให้อะไรต่างๆตรงนี้
อืมงานเป็นลาภ
นี่ เมื่อกี้ลืมพูดเรื่องคู่ไปหน่อยไอ้ขาดตกหล่นไปเรื่องอย่างหนึ่งเรื่องคู่
ทำไมคะอาจารย์
วันที่23เรื่องคู่มีพระราหูตัวนี้มาเล็ง เอาละครับทีนี้แหละครับไอ้ที่ว่า
มัวเมาลุ่มหลงเหรออาจารย์
ทีนี้ที่ว่าที่คนอยากรู้กันนักหนานี่แหละว่าราศีพิจิกราศีพฤษภเนี่ยที่ว่าราหูอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยจะทำยังไง
อ่าฮะ
อันนี้เราก็ต้องแยกเรื่องพูดก่อน
ค่ะอาจารย์
ถ้าเกิดว่าดวงเดิมมีราหูอย่างนี้เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ กีตะสัตตะต้องภูมินอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้แม้ชาติใดตัวเราอัปลักษณ์สิ้นดีคุณจะแสดงได้ยศนั้นเสมอภูมินี่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์
ค่ะ
แต่ถ้าจรมาอย่างเงี้ย ก็เป็นองค์เกณฑ์เขาเรียกองค์เกณฑ์จร
ค่ะ
นะองค์เกณฑ์จร ก็กรแบบเมื่อกี้เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอคะอาจารย์
แต่ว่าถ้าเกิดใครมีดาวอังคารอยู่ตรงนี้แล้วมีพระเสาร์อยู่ตรงนี้แล้วอยู่นี้รวยอย่างเดียว
อื
ดีมากใช้คำว่าดีมาก
ม ค่ะ
นะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับคู่คุณเป็นไง18 เดือนเนี่ยคุณต้องเป็นไงแต่ให้รู้ว่าราหูเล็งเนี่ย คือราหูมันก็บอกอยู่แล้วมันไม่ใช่ไม่มีตัวตนเป็นแต่เงาอ่ะ
ค่ะ
มันบอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็กอดแต่เงาอย่างเดียวนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเล่นเกมให้เป็นในเรื่องเกี่ยวกับราตรงนี้ ราหูยกมาตรงนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเพื่อน ญาติพี่น้อง
อืม
ตีโกนกันอะไรกันให้คุณตรงนี้ให้คุณตรงนี้
ค่ะ
นี่ นะฮะแต่ยังไงก็ตามราหูก็คือราหู มะเร็งอ่ะนะย่อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืมก็จะมีปัญหา
ก็จะทำให้คนเกิดลัคนาตัวนี้ราหูเลยก็เกิดความโลภไง ไม่รู้จักพอไง
โลภมัวเมาลุ่มหลง
โลภระวังโลภหลงไม่รู้จักพอ นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นะฮะ แล้วก็เรื่องการงานแล้วก็ วันที่17เนี่ย
ค่ะ
วันที่ได้ลาภที่ได้นั้นอ่ะบินหัก เบี้ยว คดงอไม่สมบูรณ์
มีตำหนิมีปัญหา
มีตำหนินะมีตำหนิ
ค่ะ
ฉีกขาดไม่สมบูรณ์
ค่ะ
แต่ก็เป็นลาภนะแต่ก็เป็นลาภก็ได้ลาภได้ที่ได้มาไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม
เพราะนั้นเนี่ย ในรอบเดือนเนี่ยคนเกิดลัคนาราศีพิจิกก็กันยายนก็ประมาณนี้
ค่ะก็จะเด่นเรื่องการงานนะคะราศีพิจิกนะคะก็จะมีส่วนเรื่องคู่ครองนี่ก็ จะมีดีบ้างค่ะอาจารย์
ไม่รู้คุณก็อธิบายเข้าไป
ค่ะก็จะมีดีบ้างนะคะแต่ก็จะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ว่าหลังจากวันที่23ไปแล้วเนี่ยนะคะก็พระราหูเนี่ยก็จะเล็งราศีพิจิกด้วยอาจจะมีความอึดอัดหรือมีความมัวเมาลุ่มหลงนะคะก็ท่านที่เป็นราศีพิจิกนะคะก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้นะคะว่าจากเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะจากเดือนกันยายนเนี่ยที่อาจารย์น่ะบุญสุภาท่านดูไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ตรงบ้างนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ
บอกอีกอย่างหนึ่งคุณต้องบอกนี่ก่อน
ค่ะ
ถ้าช่องส่องทะลุฟ้า
ช่อง ค่ะถ้าช่องส่องทะลุฟ้าเนี่ยนะคะมากดมาที่ช่องส่องทะลุฟ้า V2 ไม่เจอต้อง อีกช่องทางหนึ่งนะคะคือส่องทะลุฟ้า V3 ค่ะเราจะมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
อืม